สวัสดีครับก็มาพบกับช่อง TOYTOGRAPH ที่วันนี้จะมาทำการรีวิว Kamen Rider Gotchard vs Kamen Rider Legend DX Legend Driver สำหรับเข็มขัดเส้นนี้ก็เป็นไอเทมของ Houou Kaguya Quartz ที่จะทำให้เขาสามารถแปลงร่างเป็น Kamen Rider Legend ได้ แล้วเราก็มาลองเริ่มดูกันเลย ในส่วนหน้ากล่องก็จะเป็นรูปของ Kamen Rider Legend Legend Driver และในชุดนี้ก็จะมี Right Kemi Trading Card 3 ใบ Kamen Rider Legend Kamen Rider Kuuga และ Kamen Rider Faiz ด้านบนรวมรูปของเรา Legend Rider ด้านข้าง แล้วก็ด้านหลัง มาเริ่มดูกันที่ Right Kemi Trading Card ใบแรกก็คือ Kamen Rider Legend ที่จะอยู่ในระดับ Legend Super Rare ในส่วนด้านหลังก็มีความแตกต่างจากการ์ดใบอื่นๆ การ์ดใบถัดมาก็คือ Kamen Rider Kuuga และ Kamen Rider Faiz ถัดมาหัวเข็มขัดของ Legend Driver ที่จะมาในธีมสีทอง ด้านหน้าก็จะเป็นพลาสติกสีเคลียร์ใสที่เป็นลักษณะของบานประตู ด้านหลังก็จะมีช่องใส่ถ่าน แล้วก็สวิตช์ปิดเปิด ช่องใส่การ์ดก็จะอยู่ที่ด้านข้าง ด้านบนก็จะมีปุ่มปลดล็อกสำหรับดึงออกมาจากตัวฐาน และถัดมาก็คือฐานของ Legend Driver ที่ก็มีรูปแบบเหมือนกับฐานของ Decade Driver แต่ติดอุปกรณ์ตกแต่งด้านหน้าเพิ่มเข้าไป เนื่องจากเป็นฐานรูปแบบเดียวกัน สายก็เลยติดมาเหมือนกันนะครับ ในส่วนของสายอีกข้างก็ยังคงเหมือนกับของ Decade Driver ล็อกด้านหลังก็ใช้รูปแบบเดียวกัน เมื่อติดเข้ากับฐานและดึงฐานทั้งสองข้างเพื่อเปิดบานประตูออกมา รายละเอียดในส่วนด้านในก็เน้นความหรูหราอลังการกันเลย แล้วก็ลองมาเปรียบเทียบกับ Decade Driver ตัวสายเป็นรูปแบบเดียวกันก็จริง แต่ของ Legend Driver จะออกมาเป็นสีเงิน ในส่วนล็อกด้านหลังก็เช่นกัน ตัวหัวเข็มขัดก็มีขนาดต่างกันเยอะเลยนะครับ แม้จะมีฐานเหมือนกันก็จริง แต่ก็ไม่สามารถเอาหัวเข็มขัดเก่ามาเล่นร่วมกันได้ เพราะว่าจะติดในส่วนสีทองด้านหน้า ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้เล่นกับ K-Touch ไม่ได้ไปด้วย แต่หัว Legend Driver ก็เล่นกับฐานเก่าได้ปกติ แล้วเราก็ไปลองแปลงร่างกันดูเลย และนี่ก็เป็นเสียงในการแปลงร่างเป็น Kamen Rider Legend ก็มีรูปแบบคล้ายๆกับ Kamen Rider Decade นะครับ ถัดมาก็จะเป็นการใช้ท่าไม้ตาย ซึ่งท่าไม้ตายก็จะมีเพียงแค่ท่าเดียวเท่านั้น อีกหนึ่งลูกเล่นที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์ของ Legend Driver ก็คือมีเสียงเพลงประกอบมาด้วย ซึ่งก็สามารถเล่นได้โดยหมุนเข็มขัดแบบไม่ต้องใส่การ์ด และหมุนเข็มขัดแบบไม่มีการ์ดอีกครั้งเพื่อทำการหยุด ซึ่งเราก็ยังสามารถแปลงร่างและใช้ท่าไม้ตายโดยที่มีเพลงประกอบเล่นอยู่เบื้องหลังกันได้ด้วย ถัดมาก็จะเป็นลูกเล่นหลักของ Legend Driver กับการใช้การ์ดของ Legend Rider ใบแรกก็คือการ์ดที่ให้มาในชุด Kamen Rider คูกะ รูปแบบการใช้ร่างฟอร์มของรุ่นพี่ก็จะมีคำว่า Gorgeous นำหน้า อย่างเช่นคูกะก็จะเป็น Kamen Rider Gorgeous คูกะนะครับ และการใช้ท่าไม้ตาย ถัดมากับการ์ดใบที่ 2 ที่ให้มาในชุด Kamen Rider Faiz แล้วก็ลองเอาการ์ดของ Legend Rider คนอื่นๆ ที่ผมพอมีอยู่มาเล่นร่วมกันนะครับ
A jump to the sky turns to a rider kick.
Gorgeous attack ride!
Gorgeous attack ride!
Gorgeous Levi!
Gorgeous attack ride!
Levi!
Gorgeous
Vice!
Gorgeous attack ride!
Vice!
Heavy ride!
Gorgeous
Get ready for Boost and Magnum. Ready? Fight!
Attack Ride!
และการ์ด extra ของคาเมนไรเดอร์ก็อตชาร์ด
Heavy Ride! Gorgeous! Good Chart! Succeed! Gorgeous Attack Ride! Good Chart!
และลองเอา Ride เคมีการ์ดที่ไม่ใช่ Legend Rider มาลองเล่นกันดูบ้าง
Heavy Ride! One! Golden Attack Ride! One!
ถัดมาก็จะเป็นการเอาการ์ดมาเล่นบน Gotchard Driver ของ Kamen Rider Legend จะทำการกัดช้างโคกับกิกแกนไลเนอร์ซึ่งยังไม่ออกมานะครับ ผมก็เลยเอา blank card มาเล่นรวมกันไปก่อน ในส่วนของการ์ด2ใบที่ให้มาในชุดก็กัดช้างโคกันพอดี ซึ่งก็จะทำให้คาเมนไรเดอร์ก็อตชาร์ดใช้ร่างฟอร์มที่มีชื่อว่าคาเมนไรเดอร์ก็อตชาร์ดเอ็กซีดไมตี้ได้ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับลูกเล่นของ DX Legend Driver ที่หลักๆ ก็ยังคงเน้นการเก็บการ์ดอีกเช่นเคย ส่วนตัวเข็มขัดเส้นนี้ก็เป็นอีกเส้นที่ผมค่อนข้างชอบนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ เปิดราคาออกมาไม่แพงมาก ลูกเล่นที่ได้ก็ต้องเรียกว่าคุ้มกันสุดๆ เพราะอ่านการ์ดได้ทุกใบ เสียงแปลงร่างของ Legend Rider ก็ค่อนข้างจะเต็มมากกว่าเข็มขัดรุ่นที่ผ่านๆมา ที่เห็นชัดๆเลยก็คงจะเป็น Kamen Rider Saber นะครับ มาแบบ Full Version เลยทีเดียว นอกจากนี้ก็ยังมีเพลงประกอบกันอีกด้วย ผมคิดว่าที่ใส่ลูกเล่นมาจัดเต็มกันขนาดนี้ ก็คงเป็นเพราะตัว base อิงมาจาก Decade Driver ถ้าไม่ทำให้แตกต่าง เดี๋ยวคนจะไม่ซื้อเอานะครับ แต่เข็มขัดเส้นนี้ก็มีจุดที่ผมไม่ชอบอยู่เหมือนกัน จุดแรกก็คือ ตัวฐานที่ย้อมมาจาก Decade Driver ก็เลยทำให้สายข้างหนึ่งยึดติดเหมือนกับ Decade Driver ไปด้วยเลย จริงๆ ยุคนี้แล้วก็น่าจะแก้กันสักหน่อยนะครับ และอีกจุดก็คือดีไซน์ของบานประตูค่อนข้างมีขนาดใหญ่ เวลาเล่นก็ต้องบอกตรงๆว่าไปกระแทกมือบ่อยมาก เรียกว่าทำเอารำคาญอยู่เหมือนกันสำหรับเข็มขัดเส้นนี้ ผมว่าถ้าใครมีการ์ดครบก็เล่นกันสนุกเลยละ แถมก็น่าจะได้ใช้กันไปยาวๆอีกด้วย ยังไงก็ลองพิจารณากันดู ถ้าชอบก็สะสม ถ้าไม่ชอบดูรีวิวแล้วก็ผ่านไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ